สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่นะครับ และท่านที่ผ่านทางมาเนี่ยนี่ครับ เป็นภูเขาขี้งัวที่เรากองเอาไว้นะครับ <laughs> เพื่อที่ว่าจะทำการส่งลูกค้านะครับ และนี่เรากำลังย่ำนะครับ ไม่ได้ย่ำนะครับเขาเรียกตากนะครับในเกียร์ใช้รถไถวิ่งเกียร์นะครับ อ่า ใช้รถไถวิ่งเกียร์เอานะครับ แล้วก็เกลี่ยไปแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนจนแห้งนะครับ อ่าเนี่ยกองใหญ่มาก สังเกตดูจากต้นมะพร้าวก็รู้นะครับ ว่าความห่างของระยะกองขนาดไหนนะครับ กองใหญ่นะครับ พร้อมที่จะจะส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็ท่านใดที่ต้องการนะครับ ขี้งัวเราขายเป็นตันนะครับ อ่า ลูกค้าเก่าเอาไปเลยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบราคาเก่า ลูกค้าใหม่ขอแปดร้อยนะครับ ตอนนี้น้ำมันเริ่มขึ้นนะครับ ขอค่ากลับอีกตันละห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ ก็ลูกค้าเก่าก็เคยซื้อกันราคาเก่าก็ใช้ราคาเก่านะครับ ลูกค้าใหม่ก็เอาเป็นราคาใหม่ไปนะครับ หรือว่าจะเหมาเป็นคันหกล้อละเจ็ดพันก็ได้นะครับ ไม่รวมค่าขนส่งนะครับอ่าหกล้อละเจ็ดพันไม่รวมค่าขนส่งนะครับนี่ครับกำลังปั่นกันมันเลยนะครับ <laughs> อ่ะเออทำการตากขี้งัวนะย่ำกันมันนะครับนี่ครับ ตากกันอย่างนี้เลยนะครับร้านกว้างๆนะครับวิ่งกลับไปกลับมาเอานะครับก็อย่างน้อยๆก็ต้องสองสามแดดนะครับ ตากขี้งัวเนี่ยสองสามแดดนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกองใหญ่นี่ กองใหญ่นี่จะได้สักสามสี่คันสิบล้อนะครับเนี่ยไอ้หกล้อนะครับสามสี่คันหกล้อนะสนใจสั่งได้นะครับครับศูนย์แปดห้าศูนย์สี่เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสี่นะครับผม